We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้มาแนะนำกัน SUV Crossover นะผมเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆณปัจจุบันนี้นะครับ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid นะครับผมคันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับผมในโมเดลปี 2020 นะครับ เจ้า Toyota Corolla Cross เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ 4 รุ่นย่อยนะครับผมก็คือจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินสันดาป ICE นะผมมีแค่รุ่นย่อยเดียวก็คือ 1.8 Sport นะครับผมถัดขึ้นมาจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแบ่งออกมาเป็น 3 รุ่นย่อย 3 เกรดนะครับผมก็จะมี 1.8 Hybrid Smart นะครับแล้วก็ 1.8 Hybrid Premium คันนี้นะฮะ 1.8 Hybrid Premium และตัวท็อปสุดนะครับผมอย่าง 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับผมซึ่งเจ้า Premium Safety เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะครับผมถัดลงมาในรุ่น Premium คันนี้ ราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ 1,89,000 บาท ซึ่งราคามันต่างกันอยู่ 100,000 บาท ผมตอนเปิดตัวป้ายแดงเนาะรวมถึงณตอนนี้ที่เป็นรถยนต์มือ 2 ด้วย ราคาก็จะแตกต่างกันกับเจ้าตัว Hybrid Premium Safety นะครับผม ซึ่งถ้าท่านใดไม่ได้สนใจในเรื่องของอุปกรณ์ช่วยเหลือการขับขี่ อย่างเช่น ตรวจจับเลน ควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน ชะลอรถตามคันด้านหน้านะผมในส่วนของ Radar Cruise Control นะฮะ หรือว่าหลังคาสลูปผมมองว่าเจ้า Premium คันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นตัวเลือกที่ดีรุ่นหนึ่งเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยคือมันเทียบเคียงกับรุ่นท็อปได้นะครับผมเครื่องยนต์ก็เครื่องตัวเดียวกันช่วงล่างก็แบบเดียวกันลายล้อแม็กแบบเดียวกันภายในการตกแต่งคือเหมือนกันหมดนะผมก็จะแตกต่างกันในส่วนของหลังคาสลูปเนาะแล้วก็เรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยที่เจ้าพรีเมียมคันนี้สู้ไม่ได้หรือจะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวติดตามรับชมมาในคลิปได้เลยครับ เรามาฟังรายละเอียดของเจ้ารถยนต์คันที่จะพามาชมกันคันนี้นะผมคันนี้เป็นรถปี 2020 รุ่น 1.8 Hybrid Premium นะครับผมเลขไมล์ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมเลขไมล์ 20,000 กิโลนะฮะสำหรับเจ้าคันนี้เลขไมล์ถือว่าน้อยนะครับเป็นรถที่สภาพเหมือนรถป้ายแดงเลยนะสภาพสวยมากๆเป็นรถสีเงิน silver ราคาณตอนนี้อยู่ที่ 899,000 บาทนะผมหรือ 900,000 มีทอนนะครับเป็นรถที่น่าสนใจนะครับสำหรับเจ้า Corolla Cross เพราะว่าเป็นรถ SUV รถอเนกประสงค์เนาะนั่งเดินทางโดยสารเนี่ยถ้าเทียบกับแบรนด์เดียวกันอย่าง Toyota CHR ที่ราคาเปิดตัวเนี่ยเท่ากันเลยนะครับเจ้า Corolla Cross เนี่ยจะได้รับความนิยมมากกว่าเนื่องมาจากว่าการนั่งโดยสารด้านในเนี่ยมันนั่งได้สบายกว่านะครับผมช่วงล่างก็อยู่ในแบบนุ่มๆ สบายๆนะครับผมถึงช่วงล่างด้านหน้าจะเป็น MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็นคานแข็ง Torsion Beam แล้วก็มีเหล็กกันโคลงแต่เป็น Torsion Beam ที่มีความนุ่มมากนะครับผมถ้าต้องการความโดดเด่นในเรื่องของช่วงล่าง การขับขี่ที่เร้าใจคุณต้องไปเล่น CHR เพราะว่าด้านหน้าเขาเป็น MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังเป็นปีกนกอิสระ 2 ชั้น มันก็จะแตกต่างกันในเรื่องของการขับขี่แต่ถ้าเรื่องของการใช้งานเจ้า Corolla Cross เนี่ยจะตอบโจทย์มากกว่านะผมเพราะว่ามันมีความสะดวกสบายในหลาย ๆ ด้านมากกว่า นี่ก็ฟังรายละเอียดไปแล้ว รุ่นไปแล้ว ปีไปแล้ว ราคาไปแล้ว เรามาดูสภาพโดยรวมของเจ้าคันนี้นะผม โดยรวมแล้วคันนี้เนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับผมก่อนที่จะเข้ามารีวิวเนี่ยรถสวยมาก สภาพป้ายแดงนะครับ สีเดิมบางทั้งคันผมได้เปิดฝากระโปรงได้ดูตรงหัวน็อตข้อต่อต่างๆ แล้ว เดิมบางทั้งคันไม่เคยถอดแกะทำสีสภาพดีมากนะครับผมอ่ะเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับผมไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผมเป็น Bright Beam LED แต่ไม่มีในส่วนของ ระบบ Auto High Beam หรือไฟสูงอัตโนมัติเหมือนรุ่นท็อปนะครับผมอันนี้ออปชันโดนตัดออกไปในรุ่นพรีเมียมนะฮะแต่รูปทรงอ่ะมันเป็นรูปทรงเดียวกันและโคมโคตรใส ไม่มีคราบหมองคราบเหลือง ไม่มีรอยแบบรอยขีดข่วนเลยโคมใสมากนะครับ ใสมากๆนะครับ แล้วก็สีเนี่ย สีสภาพสวยจริงนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานเดี๋ยวเคาะให้ดู เสียงบางมาก เสียงเหล็กบางมากๆนะครับ ผมไม่มีเสียงปุกปักปุกปักนะครับ ผมสีโป๊อะไรพวกนี้นะเดิมสวยแล้วก็สีสภาพดีไม่มีริ้วรอยนะครับ รอยขนแมวบางๆ แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ รอยเบียดรอยเฉี่ยวไม่ต้องพูดถึงคันนี้ไม่มีเลยนะครับ ผมนี่ด้านหน้านะครับผม close up เข้ามาใกล้ก็มองไม่เห็นนะผมท้าเลยอะเข้ามานะครับ เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ คุณก็มองไม่เห็น เพราะว่าสภาพมันใหม่จริงคันนี้นะผมเลขไมล์20,000กิโลนะครับ 899,000 บาทนะอ่ะถัดมาในส่วนของด้านข้างนะครับ ล้อแม็ก สวยๆ แบบนี้นะครับ ล้อแม็กลายมันจะเป็นแบบซิ่งๆหน่อยนะครับผมเป็น two-tone ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับ รอยเบียดฟุตบาทไม่มีเลย สภาพดีมาก แล้วก็ในส่วนของยางเนี่ย ก็จะเป็นยางติดรถนะผมเป็น Michelin Primacy 4 นะครับผมปี 2020 นะฮะในส่วนของยางนะ แต่ว่า เขาใช้งานน้อยนะผมใช้งานมาแค่ 20,000 กิโลนะผมแต่ยางเป็น 2020 สภาพยางเนี่ยก็จะ ยังค่อนข้างใหม่นะผมยังค่อนข้างใหม่เพราะว่าลงพื้นถนนเนี่ยมันค่อนข้างน้อยไง นี่คือสภาพของยางนะผมสวยนะ สวยมากนะครับผมขนาดยางเดี๋ยวจะบอกเลยนะผมขนาดยางติดรถ อยู่ตรงนี้ ขนาดยางติดรถ 225 50 18 นะครับผมขนาด 18 นิ้วนะสำหรับล้อแม็กนะผมระบบห้ามล้อเป็นดิส4ล้อด้านหน้ามีร่องระบายความร้อนนะครับผมช่วงล่างบอกไปแล้วนะฮะก็จะเน้นแบบ สายครอบครัวนะครับผมไม่ได้สายซิ่งเหมือน CHR นะครับผม กระจกมองข้างนะครับพับเก็บอัตโนมัตินะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ blind spot นะครับผม blind spot ก็แจ้งเตือนมุมอับสายตานะอันนี้เขามีมาให้นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ RCTA แจ้งเตือนขณะถอยจอด อันนี้เขาก็มีมาให้นะครับผม ออปชั่นเป็นระบบรักษาความปลอดภัยเวลาเราขับขี่บนท้องถนนแล้วมีรถแทรกออกมาเราจะได้มีไฟแจ้งเตือนเนาะจะได้สังเกตง่ายๆนะครับผมมือจับมี keyless นะครับ มีระบบ keyless ล็อกรถนะแล้วก็ด้านข้างนะครับผม สีสภาพดีมากนะผมสติกเกอร์ นะถ้าคุณสังเกตนะคุณจะเห็นสติกเกอร์ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของรถ test drive นะครับผมอยู่ในกลุ่มของรถ test drive ก็คือจะมีสติกเกอร์จากศูนย์แปะเอาไว้นะผมเป็นการโฆษณาเนาะเวลาลูกค้าเอารถออกไป test นะครับ ลูกค้ารถออกไป test บนท้องถนนอย่างเงี้ยก็จะมีสติกเกอร์โฆษณารถรุ่นนี้ด้วยนะผมก็เป็นการโฆษณาในตัวไปนะครับ สีเดิม สีสวย นะครับผมไม่มีรอยเบียดเลยนะผมรวมถึงชายด้านล่างที่เป็นพลาสติกดำด้านตรงนี้นะฮะ ไม่มีรอยขูด สภาพดีมากคันนี้นะเอาป้ายแดงมาใส่ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นรถมือสองเลยนะเอาป้ายแดงมาใส่นี่คิดว่ารถป้ายแดงด้วยซ้ำนะผมแล้วก็ไปจอดโชว์ในโชว์รูมนี่คือรถป้ายแดงเลยอะจริงๆรถป้ายแดงจริงนะครับผมอ่ะเรามาดูด้านท้าย ในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะครับผม ก็เหมือนกับด้านหน้าและด้านข้างแหละ คือสีเดิมนะครับ เป็นสีเดิมโรงงาน สีบางๆ สีบางๆนะครับผมเดิมๆสวยๆนะครับ โลโก้ต่างๆ อยู่ในตำแหน่งเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับผมไฟท้ายไม่มีรอยแตกร้าวนะครับผมไม่มีแมลงเข้าไม่มีน้ำเข้านะครับผมเป็นไฟท้าย LED สวยงามนะแล้วก็ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดได้ นี่ฝาท้ายไฟฟ้ามีในส่วนของ hand free นะครับผมหรือ kick sensor ก็เตะเปิดได้แล้วเตะเปิดได้ง่ายเซ็นเซอร์ทำงานดีนะครับผมเซ็นเซอร์ทำงานต้องมานั่งแกว่ง เท้านะอันนี้คือแค่ยื่นไปก็เปิดได้เลยนะครับผมพื้นที่การเก็บของมีให้ประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นรถ ประมาณ BSUV นะครับผมก็จะมีพื้นที่การเก็บของประมาณ 1 ช่วงแขนนะครับผมความลึกนะ1ช่วงแขนแต่ถ้าแนวดิ่งนะครับในแนวดิ่งเนี่ยก็ถึงหลังคานะครับผมก็จะประมาณ แขนหนึ่งอะนะแล้วก็บวกไปนิดหน่อยนะครับผมสามารถวางของได้เยอะแยะเลยเพราะว่าเบาะเนี่ยพับได้แบบ 60-40 นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของที่บังสายตาให้นี่จากโรงงานเลยนะฮะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วก็ มันไม่ได้หายนะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรถยนต์มือสองมันชอบหายนะผมว่าลูกค้าเจ้าของคนแรกเนาะเขาชอบเอาออกนะผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่ ถามว่ามันดีไหมมันดีบางครั้งมันก็เกะกะนะผมสำหรับไอตัวที่บังสายตาตรงนี้นะผมอันนี้มีมาให้นะนี่ไม่ต้องการใช้ก็ถอดเก็บนะผมถอดเก็บในห้องเก็บของในลานจอดรถก็ได้นะครับประมาณนี้อ่ะเรามาดู หลุมยางอะไหล่ นี่หลุมยางอะไหล่ของเขานะครับไม่ใช่เป็นยางอะไหล่นะเป็นชุดประยางฉุกเฉินมีน้ำยาปะยางมีปั๊มลมไฟฟ้ามีแม่แรงยกรถนะครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์ในการถอดล้อนะก็มีมาให้ครบนะผมเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินยามจำเป็นยางรั่วนะผมยางแบนนะ ใช้งานได้แต่ถ้ายางฉีกขาดยางระเบิด ช่วยไม่ได้ จอดรถเรียกรถสไลด์นะครับผมอันนี้จะเป็นชุดปะยางแบบทั่วไปนะครับผมแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นหลุมนะครับผมเปิดขึ้นให้ดูไม่ได้นะผมเพราะว่ากิ๊บล็อกเขาล็อกอยู่ตรงนี้จะมีกิ๊บล็อกอยู่ นะก็คือต้องถอดกิ๊บล็อกออกมาแล้วก็ถึงจะดึงโฟมนี้ออกมาได้นะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยด้านข้างเนี่ย โครงสร้างเดิมนะครับผมโครงสร้างเดิมแล้วไอ้แผ่นเนี้ยไม่ใช่พลาสติกนะครับเป็นไม้อัดแล้วก็หุ้มด้วย วัสดุ แบบเนี้ย นี่จะเป็นขนเป็น วัสดุรีไซเคิลนะครับผมอย่าโดนน้ำ ห้ามโดนน้ำนะครับผมห้ามโดนน้ำเลยนะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Corolla Cross รุ่น Premium เนาะรุ่นท็อปสุดก็เป็นแบบนี้แหละนะอ่ะแล้วก็กดปิดฝานะครับ นี่ สวย ไม่รู้จะอวยอะไรไม่รู้จะติอะไรนะครับไม่มีข้อติเลยนะไม่มีข้อติเลยอ่ะเราไปดูโครงสร้างนะครับผมอ่ะตากล้องเดินตามมานะครับเรามาดูโครงสร้างกันต่อนะครับผม เปิดฝากระโปรงรอไว้นะฮะในส่วนของโครงสร้างคันนี้ขอยัดดึงหน่อยนะท่านนะครับเดี๋ยวหาว่าเฮ้ยรถใหม่ไม่ดึงให้ดูเลยนี่ จะดึงให้ดูนะครับจะดึงให้ดูจะลื้อให้ดูจะถอดให้ดูจะแกะแบบ ลึกเข้าไปเลยนะครับผมรวมถึงกราบด้านล่างด้วย ตรงนี้ แกะยากเหลือเกินนะรถใหม่เนี่ย นี่ คอนเซปต์เรานะฮะ ต้องรื้อให้ดูอ่ะรื้อแค่นี้ก็พอแล้ว นี่ อ่ะเรามาดูโครงสร้าง คันนี้สวยเดิมบาง นะครับสวยเดิมบาง รถเหมือนรถใหม่เลย เหล็กทุกชิ้นส่วนนะครับไม่มีการทำสีไม่มีรอยละอองของการขัดสีเลยนะครับ สีสวยมากลงมาด้านล่างนะครับผม ไม่มีคราบสนิมในส่วนของใต้พรมนะ ไม่เคยลุยน้ำนะครับผมสายไฟต่างๆอยู่ในลักษณะที่ ใช้งานดีอ่ะเนี่ยเห็นไหม ไม่มีแบบเปื่อยยุ่ยหรือว่าหนูแทะนะครับผมนะแล้วก็พรมรองพื้นด้านในก็ สวยๆนะครับผมสวยๆบอกเลยคันนี้สวยๆ เดิมๆสวยๆเลย เดี๋ยวต้องเก็บให้ที่เดิมด้วยนะ ดึงประตูด้านท้ายนะครับผม รถใหม่ๆเนี่ยดึงดีๆนะครับเพราะว่ามันจะแน่นมากๆมันจะแน่นมากถ้าคุณจะไปดึงรถตัวเองนะ หรือว่าไปดึงรถที่อื่นนะดึงดีๆนะครับผมอ่ะ ด้านข้างประตูท้ายฝั่งขวานะครับสวยเดิม สวยเดิม สวยโลนสวยโลนตอนนี้ผมติด Heartrocker มากเลยเพราะเมื่อวานดูรีวิวแมวนะฮะนี่ สวยโลนสวยเดิมนะครับผม ใหม่มากๆไม่รู้จะติอะไรจริงๆนะสำหรับคันนี้นะผมราคา 899,000 บาทรถปี 2020 นะครับผมสวยจริงสวยจริงๆ ไปดูห้องเครื่อง เราไปดูห้องเครื่องนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงนะครับผม นี่ห้องเครื่องโคตรใหม่เลย ห้องเครื่องใหม่มากนะครับเดี๋ยววางไม้ค้ำก่อน ห้องเครื่องอย่างใหม่นะครับผมเปิดขึ้นมาคุณก็จะเจอกับขุมพลังเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับผมรหัสเครื่องยนต์ 2ZR FXE นะครับผมถ้าเป็นเครื่องไฮบริดนะประสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบมอเตอร์แม่เหล็กถาวรนะครับผมพละกำลังรวมอยู่ที่ 122 แรงม้านะครับผมแล้วก็มีตัวเก็บประจุไฟฟ้าก็คือเป็นแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ขนาด 6.5 แอมป์ชั่วโมงซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 28 โมดูลเนาะจะมีอยู่ทั้งหมดเท่านั้นนะครับผมก็เป็นแบตเตอรี่ที่ ไม่ได้เก็บกักพลังงานได้เยอะมากนะครับผมเพราะว่าเขายังเป็นรถไฮบริดอยู่เครื่องยนต์ทำงานเป็นหลักนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเป็นตัวช่วยนะครับผมอัตราการบริโภคน้ำมันของเจ้า Corolla Cross เนี่ย ที่เคยขับที่เคยใช้งานใน 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผม เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับประมาณนะ17 18นะ17 18นะ ประมาณนี้นะผมแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยรถโล่งๆเลยอ่ะมันก็จะแบบขับเพลินๆขับเรื่อยๆก็มี20นะ20บวก นะผมที่ทำได้นะแต่ขับไม่ได้เร็วนะขับแบบทั่วไปนะครับผมไม่ได้เร็วมาก แต่ถ้าท่านใดทำได้ดีกว่านี้นะผมเคยอ่านในกลุ่มก็มีคนที่ขับประหยัดได้กว่านี้นะผมหรือขับอาจจะด้อยกว่านี้ด้วยนะผมอันนี้ก็แล้วแต่เท้าแล้วแต่สภาพการจราจรด้วยนะครับผมแต่ผมทำได้ประมาณนั้นนะครับผมถือว่าโอเครับได้ประหยัดนะครับผมประหยัดเลยนะ โอเคเลยนะครับถัดมาในส่วนของโครงสร้างนะครับผม โครงสร้างเดิม ก็ไม่รู้จะติอะไรอีกนะครับเพราะว่า ไม่เคยขยับไม่เคยถอดนะครับไม่เคยแกะอะไรเลยนะฮะ เดิมๆสวยๆ ในทุกชิ้นส่วน เดิมๆสวยๆในทุกชิ้นส่วนนะครับผมตัวแผงกันความร้อนอันนี้สำคัญนะครับผมไม่มีเปื่อยยุ่ยไม่มีขาดเลยนะครับผมคือถ้ามันมีการใช้งานหนักๆเยอะๆมันจะมีความร้อนสะสมในห้องเครื่องนะครับผมและไอเนี่ยมันจะกันความร้อนมันจะเสื่อมสภาพได้ไว มันจะเปื่อยมันจะยุ่ยนะผมแต่คันนี้สภาพสวยเลยนะเพราะว่าวิ่งมาแค่ 20,000 เองนะเนี่ยสวยๆเลยถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยสีด้านนอกจะเสื่อมไวนะครับอันนี้บอกเป็นข้อมูลเล่าให้ฟังนะฮะ ไอตัวนี้มันป้องกันในส่วนของสีด้านนอกเวลาเราขับขี่ใช้งานเนี่ยใช้งานเป็นนานๆ1ปี2ปี3ปี4ปีนะมันมีความร้อนนะขึ้นไปที่ฝากระโปรงใช่ไหมไอฝากระโปรงด้านนอกมันก็จะด่างนะครับเคยเห็นรถเก่าๆว่าที่เขาไม่มีอ่ะมันจะด่างด้านนอกนะครับผมอันนี้ก็ช่วยในส่วนของตรงนั้น ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคมากๆนะครับผมคันนี้ได้ไปบอกโชคดีเลย ได้ไปโชคดีมากคันนี้นะผมอันนี้คือในส่วนของภายนอกแล้วก็โครงสร้างนะผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในครับ เรามาต่อที่ด้านในนะผมเริ่มจากที่สภาพของเบาะเลยเบาะคนขับเนี่ยเป็นหัวใจหลักในการดูสภาพภายในนะครับเบาะคนขับคันนี้ ดูนะฮะให้ดูด้วยตาก่อนยังไม่เล่าให้ฟังนะครับ หาข้อติ กำลังหาข้อติอยู่ มันไม่มีข้อติอ่ะ คือเปิดประตูมาเนี่ยกลิ่นหนังใหม่อ่ะ เคยไปดูรถป้ายแดงแล้วเปิดประตูมันจะมีกลิ่นใหม่ๆใช่ไหมมันคือกลิ่นหนังนะครับผมขับแบบเดียวกันเลยคันนี้คือแบบเดียวกันเลยเปิดมานี่คือกลิ่นใหม่กระแทกเข้ามาเลยนะครับผมท่านใดที่ไม่ชอบในส่วนของกลิ่นหนังแบบนี้คือมันเป็นกลิ่นที่การฟอกมาเนาะ หาสเปรย์มาดับกลิ่นนะครับผมก็คือเจ้าของคนใหม่นะถ้าไม่ชอบนะหาสเปรย์มาดับกลิ่นนะครับก็จะช่วยได้ แต่ตอนนี้คือรถมันใหม่จริงๆนะผมสภาพเบาะนี่คือเดิมๆนะ สวยมากทั้งคู่เลยคู่หน้าไม่มีรอยยับรอยย่นรอยขาดรอยปริรอย ที่ผ่านการใช้งานมา ดูไม่ออกนะครับมันไม่มีรอยยับจริงๆสภาพดีสภาพใหม่มากตัวเบาะนะครับผมคนขับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะลงเป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับผม แต่เขาไม่มีที่ดันหลังให้นะครับเห็นปะมันเหมือนกับเป็นช่องสำหรับการใส่ในส่วนของระบบดันหลังนะแต่เขาไม่ได้ให้มาให้นะครับ เหมือนตัดออปชันนี้ออกไป นะไม่งั้น CHR ขายไม่ได้เพราะว่า CHR เนี่ยเบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะปรับมือแต่เขามีที่ดันหลัง แต่เจ้า Corolla Cross เนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าแต่ดันหลังไม่มีมันก็เป็นการตลาดของ Toyota เขานะฮะนี่ก็คือในส่วนของเบาะนะผมคนนั่งข้างปรับมือนะครับ ทีนี้เรามาดูพวงมาลัยนะครับผม พวงมาลัยหุ้มหนังปรับได้4ทิศทางนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะจับสัมผัสก็กระชับดีนะครับผมไม่ได้เล็กวงเล็กเกินไปหรือว่าหนาเกินไปนะครับผม กระชับดีนะครับผมเวลาเราจับขับขี่นะเป็นพวงมาลัยผ่อนแรงไฟฟ้านะครับมีในส่วนของ Cruise Control แต่ว่าเป็นในส่วนของ Cruise Control ธรรมดานะแล้วก็ด้านซ้ายเป็น Multi Function นะครับผมปุ่มรับสายโทรศัพท์ต่างๆนานาก็มีให้ครบหมดนะครับผมแล้วก็เป็นปุ่มการสั่งงานดูข้อมูลในส่วนของหน้าปัดด้วยเพราะว่าในรุ่นที่เป็นพรีเมียมและ Premium Safety เนี่ยหน้าปัดของเขาจะเป็นหน้าจอนะฮะจะไม่ใช่เข็มอนาล็อกเหมือนรุ่นสปอร์ตและรุ่นสมาร์ทนะ ก็จะเป็นหน้าจอตรงกลางเลยตรงนี้จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับผม ไม่ใช่เข็มก็จะแสดงข้อมูลต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับตัวรถนะครับผมระบบควบคุมต่างๆระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยแสดงอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมด้านซ้ายด้านขวาก็ยังเป็นเหมือนกันก็คือด้านซ้ายเป็นในส่วนของการวัด การใช้กำลังไฟการชาร์จ ในการ regen กลับเวลาเราเหยียบเบรกปล่อยรถไหลอย่างเงี้ยนะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผม ทางด้านขวาก็จะเป็น เชื้อเพลิงแล้วก็อุณหภูมิหม้อน้ำอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับผมอยู่ทางด้านขวา นี่ก็จะเป็นหน้าปัดที่ดูง่ายๆนะครับผมดูง่ายมากๆเนาะ ในส่วนของตรงกลางนี่ตรงกลางจะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับผมน่าจะประมาณ 9 นิ้วนะฮะประมาณ 9 นิ้วกว่านะครับผมเป็นระบบ T-Connect ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เพียงแค่คุณเสียบสาย USB นะครับผมจะมีช่อง USB ตรงนี้ นะครับก็คือเสียบสาย USB แล้วก็เสียบเข้าตู่โทรศัพท์ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับผม ทั้ง Android Auto ทั้ง Apple CarPlay หรือถ้าท่านใดเนี่ยโทรศัพท์ไม่รองรับ นะโทรศัพท์ไม่รองรับสามารถใช้ระบบ Miracast ได้โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อสายนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนี่ท่านใดที่ใช้ Android เวอร์ชันเก่าๆนะไม่มี Android Auto นะใช้ได้นะครับใช้หน้าจอนี้ได้เหมือนกันนะในส่วนของ Miracast นะลงมาเป็นระบบเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone นี่ Dual Zone นะฮะแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาเป็นแบบอัตโนมัตินะผมมีระบบ Nano E นะมีไหม Nano E ไม่มีนะครับ Nano E ไม่มีในรุ่นนี้ แต่เจ้า CHR มีนะครับ CHR จะมี Nano E ด้วยนี่ก็แปลกดีนะออปชั่นตัดออกไปตัดออกมานะครับอ่ะลงมา เป็นในส่วนของเกียร์นะครับผมเป็นเกียร์ eCVT นะครับก็เป็นเกียร์ในส่วนของระบบไฮบริดแล้วก็มีโหมด EV ให้เลือกนะผมอยู่ด้านตรงหัวเกียร์ด้านในนะครับ มันจะซ่อนๆอยู่นะมีโหมด EV ก็คือขับด้วยระบบไฟฟ้านะครับผมแต่ก็ขับได้ในระยะสั้นๆนะความเร็วไม่สูงนะก็จะมีให้นะผมแล้วก็ power mode ขับขี่ด้วยประสิทธิภาพสูงสุดของตัวรถนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับเบรกมือในรุ่นนี้เป็นเบรกมือแบบเท้าเหยียบ เป็นเบรกมือแบบเท้าเหยียบนะครับผมแปลกนะ ไฮเทคทุกอย่างเลยแต่เบรกมือให้เท้าเหยียบมานะครับผมแต่ถ้าเป็น CHR คุณได้เบรกมือไฟฟ้า นะครับถ้าเป็น CHR คุณได้เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold แต่ว่าเบาะ ก็พื้นที่การนั่งโดยสารด้านในเนี่ยจะแคบ นะครับตัวรถของ Cross จะยาวกว้างสูงกว่า CHR นะครับผมอันนี้ก็บอกให้ฟังนะลองตัดสินใจดูนะอ่ะทีนี้ เบาะด้านหลัง เบาะด้านหลังนะครับพับได้ 60-40 นะแล้วก็การนั่งโดยสารเนี่ยสบายหายห่วงนะครับผม ศีรษะไม่ติดหลังคาพื้นที่ขามีให้นะครับผมแล้วก็นั่งเดินทางโดยสารเนี่ยสบายนะครับไม่อึดอัดมากกระจกบานใหญ่ สภาพเบาะใหม่ๆนะครับไม่รู้จะติอะไรแล้วนะผมไม่รู้จะติอะไรจริงๆผมหาข้อติไม่ได้นะครับผม สภาพโดยรวมเนี่ยสวยมากๆคันนี้ได้ไปโชคดีเลยนะผมตัวรถปี 2020 นะครับเป็นรถปี 2020 เลขไมล์ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะผมก็ตกเฉลี่ยปีละหมื่นโลนะถ้าเป็นรถบ้านใช้งานทั่วไปนะ ปีละหมื่นโล สภาพขนาดนี้ผมถือว่าสภาพมันใหม่เกินปีไปเยอะนะครับผมประหยัดกว่าป้ายแดงไป หลายบาท นะครับแล้วตอนนี้ท่านใดที่สนใจก็ไปซื้อป้ายแดงรอรถโคตรนานนะสำหรับ Corolla Cross ไม่ว่าจะรุ่นย่อยไหนรอรถนานมากนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นคันนี้สภาพเดียวกับป้ายแดงนะครับสภาพเดียวกับป้ายแดงเลยคุณได้รถทันที เพียงแค่คุณเลือกสีไม่ได้เท่านั้นเองเป็นสีเงินนะครับผมคุณก็ลองพิจารณากันดูนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปสรุปด้านหน้าครับ ก็พาชมรอบคันไปแล้วนะครับผมคันนี้เนี่ยผมหาข้อติไม่ได้จริงๆนะครับ ทั้งภายนอกนะครับผมไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะสีเดิมทั้งคันบางทั้งคันเดิมยังไงก็เดิมอย่างนั้นเลยนะครับผมจากโรงงานออกมายังไงตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมภายในก็เช่นเดียวกันสภาพเบาะพวงมาลัยปุ่มต่างๆมันไม่มีรอยถลอกเลยอ่ะมันใหม่จริงๆนะครับคันนี้สภาพดีมากๆออปชั่นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เขาควรจะมีควรจะได้เขาก็ไม่มีนะอย่างเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮที่มีอยู่ใน CHR Corolla Cross เขาไม่มีที่ด้านหลังของเบาะเขาไม่มีเพราะว่าไอ้2อย่างนี้มันไปอยู่ใน CHR หมดแล้วแต่ข้อดีที่ CHR ไม่มีคันนี้เขาก็มีลองพิจารณาดูนะลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับผมถ้าท่านใดกำลังมองรถประเภทนี้อยู่นะฮะที่เป็น crossover ขนาด BSUV นะครับอันนี้คุณต้องลองศึกษาดูนะข้อดีข้อด้อยอยู่แล้วนะผมคุณต้องลองพิจารณาดูว่าไอ้คันนี้ไอ้คันนู้นไอ้คันนั้นเนี่ยมันเหมาะสมกับเราหรือเปล่าก็จะประมาณนี้นะสำหรับคันนี้ปี 2020 Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium ไมล์20,000 ราคา 899,000 บาทนะครับผมเป็นรถสีเงินเนาะสภาพโดยรวมได้สวยมากอย่างที่พาได้ชมกันนะครับก็จะประมาณนี้สนใจโทรมาได้ 090-101-1019 นะครับผมเบอร์เดิมเนาะหรือว่าจะแวะมาทดลองขับมาลองนั่งดูมาลองใช้งานฟังก์ชันต่างๆดูที่โชว์รูม54วัดถนนราชพฤกษ์นะครับผมเปิดบริการทุกวันเนาะ8 โมงถึง1 ทุ่มนะครับวันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com